สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Channel JAN JAO นะครับ เราอยู่กันในเกม Ace Fishing นะครับ วันนี้นะครับเป็น อี พี ที่ เก้า แล้วนะฮะ ก็เพิ่งเข้ามาในเกมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู กิจกรรมนะครับ ที่ผมจะเช็คอินแต่ละวันนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะเน็ตผมหรือเปล่า รู้สึกว่าเข้าเกมช้ามากเลย ก็ได้ล็อกอินมา สอง สี่ หก แปด เก้า เก้า วันนะครับ ดูวันที่วันที่ยี่สิบสามวันที่ โอ้โห ผมว่าถ้าถ้าผมแบบ สะสมแคทนะ โอ้ อันนี้ดู ผมว่าผมต้องรีแบบ skill แบบ เจ็ดสิบใบไม่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า อืม ก็คุ้มครับ ครบรอบเจ็ดปีนะครับผม กิจกรรมเช็คอิน ยี่สิบแปด วันนะ มาที่กิจกรรมนะครับ แจกร้อยรางวัล ฉลองเจ็ดปีร่วมสนุกเพื่อชิงรางวัลมากมายนะครับ รายละเอียดก็เข้าไปดูกันเลยนะฮะ เช็คอินทุกวันก็จะได้นะครับ ได้หนึ่ง หนึ่งอันนะครับสำหรับตัว นะ แล้วก็ใช้ใช้พลังงานไปหนึ่งร้อยด้วย ที่ผม เล่นผมไม่ค่อยได้ใช้พลังงานนะครับ ก็จะใช้อยู่ ตอนที่ที่อัดคลิปให้ดูนั่นแหละ ครับ จะใช้แค่นั้น นอกจากนั้นผมจะ ไม่ใช้นะครับ อืม อันนี้เช็คอิน อืม โอ้โห ใบรีละ สุดจัด สุดจัด เช็คอินสามวันติด ผมไม่แน่ใจว่ามัน มันต้องเช็คอินยังไง วันที่หกไม่ขึ้นนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอมาตอบคำถามนะครับ มี เอ่อ คน คนสงสัยนะครับ มีคนสงสัยนะครับว่าเล่นยังไงให้เทพนะครับ เอาจริงๆนะ ถ้า ถ้าเกมนี้มันต้องใช้ความอดทนมากเลยครับ คือผม ผมเล่นผม ผมแบบ แต่ก่อนผมเล่นอยู่นะ แต่ผมไม่ได้แบบเล่นแบบ แบบพวกพี่ๆที่เขาเล่นแบบว่า สี่ห้า ปีแบบเล่นมาตลอดนะ อันนี้แบบผมยอมเลยว่า ใจรักจริงครับ แต่ผมไม่ได้เล่นขนาดนั้นนะครับ ก็เล่น สนุกสนุกเฉยๆ ถ้าจะเล่นยังไงให้เทพนะครับ ก็แนะนำก็ขยันเล่นนะครับ หรือเราก็หาพยายาม พยายามรีนะครับ รีพวกคันเบ็ดที่มันแบบว่าโพไซดอนนะครับ ได้ skill ดีๆ แล้วก็ตีบวกไป แต่ที่แน่ๆนะครับ ก็คือ เอ่อ ตรง อุปกรณ์ มันจะมี ของตกแต่งก็คือตัวนี้ จะมีส่วนที่จะช่วยให้เรานะครับ ทำ damage ได้ดีขึ้นนะครับ คือผงพวกนี้มัน มันก็ ต้องใช้โกที่แบบว่า เยอะ แต่ถ้าคนที่เล่นแบบนานๆก็ ทองก็แค่แบบว่า <laughs> มันก็แค่แบบเศษเงินนะ <laughs> เออจริงๆ แต่มันจะเปลืองนะครับ มันจะเปลืองมาก อ่ะ เดี๋ยวผมจะ อัพไป ยี่สิบเอ็ด ชุดนะครับ นี่มันก็จะกิน ทองแบบว่า ยังไงล่ะ เราแบบผู้เล่นใหม่อย่างนี้มันก็จะเปลืองมากนะครับ แนะนำให้เป็นการเบิกนะครับ นี่ เบิก มันจะเพิ่มไปแบบว่า หนึ่งร้อยเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ เพิ่มไปอีก ยี่สิบ นะครับ จากเวลสิบเก้าเป็น เวล อ่า ยี่สิบเก้า นะครับ สำหรับค่าความเสียหาย critical คำขอวิจัย เออ หรือเราจะใช้ cash ซื้อเอาก็ได้นะครับ แต่ผม ไม่ใช้นะครับ ก็ประหยัดไว้ก่อน เดี๋ยวรับของรางวัลกันนะครับ อืม ก็มี cash จากกิจกรรมนะครับ น่าจะประมาณ พันสี่ร้อย ได้นะ อืม ไป เดี๋ยวรับให้หมดนะครับ แล้วค่อยไปดูกันทีเดียว มิเน มิเนตองก้าชั้นสูง ถือว่าเยอะอยู่ กิจกรรมแจกเยอะมากครับ ใครกลับมาเล่นนี่ถือว่าคุ้มมากเลย คือการที่เราจะเล่นให้เทพนะครับ ก็คือ มัน มันเล่นให้เทพ จะบอกว่ายังไงนะ คือ ถ้าจะเล่นให้เทพ ผมว่าเล่นให้เราแบบว่ามีอุปกรณ์ที่มันดีๆ มากกว่านะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดู อ่ะ เดี๋ยวผมขอดูพี่ คนนี้นะครับ พี่ชินนะครับ น่าจะคนที่เล่นนานๆก็น่าจะรู้จักพี่แกอยู่นะครับ แต่ผมก็คุ้นๆแกอยู่ เห็นไหม อันนี้จะเป็นไททันนะครับ เป็นคันเบ็ดไททัน ไททันหรูนะครับ ระดับสอง ก็คือการที่เราจะ ได้ไททันระดับ ระดับสองมา อืม คือเราต้องพัฒนานะครับ เราก็จะต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าเราจะได้เป็นเกรดอะไรนะครับ ยิ่งเกรด เอ่อ ระ ระดับหนึ่งมันจะแบบว่า damage มันจะ เยอะมากเลยครับ อันนี้บวกสิบห้า ก็ถือว่าใช้ cash ไปค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยครับ ผมว่าแสน cash ไม่หลุดแน่นอน ถ้าบวกถึงสิบห้านะครับ แล้วก็ดู อันนี้จะเป็นชุด big นะครับ สำหรับไข่นะ ก็เพื่อที่จะได้ ได้ปลาที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ มันก็จะมี โบนัส โบนัสปลาใหญ่ เออ เขาเรียกว่าโบนัสปลาใหญ่เวลาที่เราตีนะครับ มันจะมีโบนัสปลาใหญ่ ยิ่งเรามีโบนัสปลาใหญ่เยอะเท่าไหร่นะครับ ปลาที่เราจะได้มันก็จะ ตัวใหญ่มากเท่านั้นนะครับผม แล้วก็นะครับ อีกอย่างหนึ่ง หลอก ที่ดีที่สุดน่าจะเป็น คันเบ็ดมรกต คือมัน มันสร้างนี่ต้องสร้างแบบ ทรัพยากรเยอะมากนะครับ อืม ก็ดูนะครับ อันนี้ skill น่าจะ ลงอะไรสักอย่าง ลงประชันคิวหรือเปล่า ถ้ามาขนาดนี้น่าจะใช่ครับ ตอนนี้เราเลเวลสิบหกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขายปลากันก่อน ปลาพวกนี้มันเต็ม แม็กนะครับ เลเวลสิบหก อืม เดี๋ยวขอไปดู กล่องกัน โอเคครับ สำหรับคนที่บอก บอกว่าอยาก อยากเทพไวๆนะครับ ก็ เปิด เปิดหาพวกคันเบ็ดอันนี้นะ เปิดหาคันเบ็ดโพไซดอนนะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็น ไอเทมที่แบบว่า น่าจะดีนะครับ ดี ดี ดีอยู่ แต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องอัพเป็นไททันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ การแนะนำ ไป เดี๋ยวเราจะไปตกปลากันต่อ ตอนนี้เราติดอยู่ที่บ่อที่ สิบเอ็ด แต่เลเวลผม เลยเลยนะครับ มันเลยไป มิเนโตก้านะครับ ไป เดี๋ยวเราจะลงมิเนโตก้ากันเลย การลงครั้งแรกของเราเนี่ย มี quest ด้วยนะครับ quest ให้เราจับปลาปลานิลสามตัว อืม ถ้าคนที่จะมาลง อืม มาลงทะเลนะครับ แต่แต่ละบ่อมันจะมี มันจะมีเหยื่อแต่ละแต่ละบ่อนะ เราก็ต้องเปลี่ยนเหยื่อด้วยนะครับ booster อี เอ็กซ์ พี ของผมจะหมดละ อืม ใส่ตัวเล็กเข้าไปด้วย ถ้าตัวใหญ่มันหมด อันนี้ booster อ่า ไข่มุกนะครับ เพิ่มไข่มุกนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะให้ ไข่มุกมันเต็มเร็วนะครับ ตอนนี้ก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอเค สายเบ็ด เอาเป็น สี่ร้อยนะครับ โอเค มา เรามี quest ประจำวัน แล้วก็มี quest ของบ่อนี้นะครับ quest ประจำวันก็คือ ตกปลาระดับสูงนะครับ แล้วก็หมุนรอกต่อเนื่องใช้ skill โอเค ไป อันนี้มันไม่ใช่ชุด big นะครับ มันก็จะ โบนัสมันจะไม่เยอะนะครับ แต่มันจะมีโบนัส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้างหลังก็คือเราใส่ booster เข้าไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ถึง ไม่ถือว่านะครับ ไม่ถือว่าเป็นชุดสาย damage มันยังไม่สุด ได้ผงมาด้วย โอ้เลเวลสิบเจ็ดแล้วครับ สิบแปดน่าจะได้ น่าจะได้ลอกนะเออ เดี๋ยวนะให้ดูให้ดู ความเสียหายปลาใหญ่นะครับ ก็จะมี ความเสียหาย ความเสียหายปลาน้ำจืดด้วยอันนี้ก็น่าจะเป็นชุด big อยู่ ไม่ใช่ชุด big ชุด damage นะครับ อืม อันนี้ความเสียหายปลาใหญ่ ความเสียหายการกระตุก เออ แต่มันมีโบนัสปลาใหญ่บ่ออื่นเยอะมาก เราจะไม่รีนะครับ มันเป็นของฟรี เรารีไม่ได้นะ ตัวที่สองนะครับ มาดูกัน ปลากระพง ไซส์ A ด้วยนะครับ โอเค quest ประจำวันเสร็จ เลี้ยงไว้ก่อน ตัวที่สามครับ ปลาหางไหมนะครับ แก้วสีแดง เราจะเพิ่มเข้าไปก่อนนะครับ โอเค สมุดปลาเต็มแล้ว ไซส์ A นะครับ ไซส์ A ก็จะได้ทองไปด้วยนะครับ เหยื่อมินิโตก้าหายาก ทองอีกสามพัน ถ้าเราไปที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ไม่ใช่ อันนี้เป็นทะเลทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ ถ้าเราไปทะเลมาริอันนานะครับ มันจะมีปลาลึกลับ ปลาลึกลับมันจะสามารถ ที่จะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ได้สูงมากนะครับ ถ้าคนไม่ซีเรียสเรื่องแบบว่าเวลขึ้นไวอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเวลขึ้นไวนะครับ มันจะตกปลายากนะ ถ้าไม่มีอุปกรณ์ที่ดีนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ๆนะครับ แต่มันก็จะมีแคสในตัวของปลาลึกลับนะครับ ตัวที่ห้าน่าจะใช่ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะเก็บเวลไป ไม่เก็บดีกว่า เดี๋ยวเล่นเล่นไปเรื่อยๆนะ ถ้าผมไม่ถ่ายคลิปนะครับ ผมจะไม่เล่นเกมนี้นะครับ <laughs> นอกจากที่ผมจะอัดคลิป ผมค่อยจะเล่นเกมนี้นะครับ ก็คือเราจะเล่นแบบว่า เล่นให้ดูเลยว่า ตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนไปเรื่อยๆนะมันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมก็ดีอยู่อย่างหนึ่งคือ อันนี้มันเป็น ชุดที่แบบว่า ผู้เล่นผู้เล่นเก่าที่กลับมาเล่นใหม่ มันก็เลยให้ล็อกอินนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวตอนนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะจบคลิปกันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมันจะยาวไปนะฮะ โอ้ได้ปลาตัวใหญ่ด้วยนะครับ มันคือปลาสกายเกรเซอร์นะ ไซส์ A โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ เป็น อี พี ที่ เก้า แล้วนะครับ ถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ที่คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ